สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ การทบทวนนะครับความรู้การให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับ วันนี้จะมานะครับพูดถึงเรื่อง เรื่องของ เบเกอร์นะครับซึ่ง เบเกอร์ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยครับ เขาเรียกว่าเป็น safety breaker นะครับ ตามที่ชื่อในกล่องนะครับ เป็น safety breaker นะครับ ชนิด เอช บี นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูนะครับ เพจที่ติดแปะอยู่ข้างตัว safety breaker ลูกนี้นะครับลูกนี้จะพิกัด พิกัดกระแส แอมแปร์ทิปนะครับสามสิบแอมป์นะครับ แอม แอมแปร์เฟรมนะครับจะอยู่ที่ประมาณสามสิบแอมแปร์เฟรมเช่นกันนะครับ ซึ่งซึ่งในตัว body เนี่ยครับเขาจะไม่ระบุแอมแปร์เฟรมมาให้นะครับ เราสามารถดูที่ Data Sheet นะครับเนี่ยครับ Data Sheet เขาจะบอกว่า ขนาดของเฟรมนะครับ สามสิบ เอ เอฟ นะครับประมาณนี้ ในในที่นี้มันจะมีอยู่สอง type นะครับ เอช บี type แล้วก็ เอส เอช บี type ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ กลไกในการทิปนะครับ กลไกในการทิปนะครับ ตัว เอช บี type เนี่ยครับ เอช บี type เนี่ย ก็จะทิปด้วย ความร้อนนะครับวิธีทางความร้อนหรือว่า เรารู้จักกันก็คือไบเมนทัลนะครับ ใช้ความร้อนในการโก่งตัวของ ไบเมนทอนนะครับส่วน รุ่น เอส เอช บี type เนี่ยครับ จะใช้วิธีทางความร้อนแล้วก็ วิธีทางสนามแม่เหล็กนะครับ สองวิธีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆก็เข้าไปดู ดูสามารถดูได้นะครับ ขนาดแล้วก็ลักษณะภายนอกนะครับระยะการติดตั้งอะไรประมาณนี้นะครับสามารถดูได้นะครับ แล้วก็จะบอกว่า มีพิกัดกระแสอะไรบ้างนะครับรุ่น เอช บี Type สิบ สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ นะครับ ส่วน เอส เอช บี Type เนี่ยครับ จะเริ่มต้นที่สามแอมป์จนถึง สามสิบแอมป์นะครับ การนำไปใช้งานก็ เอ่ออเนกประสงค์นะครับเครื่องปรับอากาศนะครับปั๊มน้ำนะครับ ประมาณนี้เครื่องทำน้ำอุ่นปั๊มน้ำ นะครับส่วนมากจะเห็นเอาไปใช้ในปั๊มน้ำกันซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนตัว รายละเอียดของ body นะครับเขาจะบอกอะไรนะครับ อันนี้จะเป็นยี่ห้อนะครับ ระบุเป็นเอ่อ Safety Breaker นะครับ รุ่น เอช บี Type นะครับ แล้วก็ บอกระบุรุ่น แล้วก็ rating rating ของ Current เนี่ย สามสิบ แอมป์นะครับ สอง พี หนึ่ง อี นะครับ ระบุแรงดัน แรงดัน เอ ซี สองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ กระแส short circuit นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย แอมป์หรือว่า สิบ อ่า หนึ่งจุดห้า เค เอ นะครับ หนึ่งจุดห้า เค เอ ตัว terminal เนี่ยก็ระบุ แอล เอ็น นะครับ ชัดเจนนะครับ ต่อให้ถูกต้องนะครับ แอล เอ็น in นะครับ ฝั่งนี้ แอล เอ็น out นะครับ ตัว terminal ก็จะประมาณนี้ ครับ อ่า สว่าน เอ้ย ตัวตีกับไขควงแฉกนะครับ ขันออกแล้วก็ขันเข้า เขาจะระบุ เอ่อ ระบุแรงขันด้วยนะครับ ละเอียดมากนะครับ ว่าขันสามารถขันได้ กี่นิวตันเมตรนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ หนึ่งจุดหก ถึง สอง นิวตันเมตรนะครับ ในการขันสกรู นะครับ ในการต่อสาย นะครับ จงตรง ตรงหัวของอุปกรณ์นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค และทีนี้นะครับ มีบางคนเข้าใจว่านะครับ ถ้าสมมุตินะครับ กระแสนะครับ
ส่งมอบความสุขอีกสักหนึ่งผลงานเพลงช้าๆผลงานเพลงเก่า
ใช้โหลดกระแส สามสิบ แอมป์
บุญลาภกันละกันนะ
นะครับ สามสิบ แอมป์
พิเศษคุณแม่เจ้าภาพคุณพ่อ
เซอร์กิตเบรกเกอร์จะตัดทันที อันนั้น น่าจะเข้าใจผิดนะครับ
แนะนำใส่จองกันมาได้กันละกันนะ
ผิดหรือถูกก็เดี๋ยวเรามาดูตรง เอ่อ operating นะครับของ Challenge Theoretic นะครับ curve นะครับของตัวรุ่นนี้นะครับ รุ่น เอช บี Type เนี่ยครับ ผมจะเอา เอ่อ curve ของ เอช บี Type มาดูนะครับ ตัวนี้จะเป็น curve อีก curve หนึ่งของรุ่นหนึ่งนะครับ โอเค เรามาดูกันเลยนะครับ กราฟหลักๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูกราฟว่าดูยังไงนะครับ โอเค กราฟนะครับแกน x นะครับ อันนี้ผมให้เป็นแกน x แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นแกน y นะครับ ในแกน x เนี่ยครับเขาจะระบุเป็น กระแสนะครับ ก็คืออันนี้เป็น current current ก็แปลว่ากระแส เปอร์เซ็นต์ of rate rate ของ current หมายถึงยังไงนะครับ ก็หมายถึงว่า เปอร์เซ็นต์ของ พิกัดกระแส เช่น สมมุติว่าเรา ซื้อมา สามสิบ แอมป์นะครับ สามสิบ แอมป์ หนึ่งร้อย นี่ก็คือพิกัด สามสิบ แอมป์ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็คูณ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือ หกสิบ แอมป์ของ สามสิบ นะครับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือ สี่เท่าครับ สี่ สามสิบสอง ก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ประมาณนี้นะครับ หกร้อย หนึ่งพัน สองพัน สี่พัน นะครับ ส่วน แกนตั้งเนี่ยครับ แกน y เนี่ย เขาจะระบุเวลาทิปนะครับ operating ในเอ่อ operating ใน time นะครับ ก็คือเวลาในการปลดวงจร ก็คือเวลาในการ เรายกขึ้นนะครับ เวลาในการทิปลงมาเนี่ยครับ ก็คือเวลาการปลดวงจร จะระบุเป็นนาทีแล้วก็วินาทีนะครับ ส่วนข้างล่างนี่ครับ ไล่ขึ้นไปจะเป็นวินาที หนึ่งวินาทีก็เป็นชั่วโมงไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้ กราฟนะครับ กราฟจะมี minimum กับ maximum นะครับ อันนี้จะเป็นเส้น minimum นะครับ ส่วน maximum มันจะเป็นอีกเส้นนี้นะครับ กราฟนี้จะบ่งบอกว่า ช่วงเวลาในการที่จะปลดวงจรเนี่ยครับ อยู่ใน gap นี้ gap นี้นะครับ ลิงก์นี้นะครับ จาก จากนี่ถึงนี่นะครับ เป็นวินาทีนะครับ โอเค เพราะว่า safety breaker เนี่ยครับ จะใช้ในการความร้อนนะครับ ในการปลดปลดวงจรในการ ก็คือสะสมความร้อนเพื่อที่จะปลดวงจรนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ากระแสเกินพิกัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ จะใช้เวลาในการปลดวงจรกี่วินาทีนะครับ ผมได้เขียนเปอร์เซ็นต์ไว้นะครับ ก็คือ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ สามสิบ แอมป์ก็คือ สามสิบ แอมป์นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามสิบ แอมป์จะเป็น สามสิบเจ็ดจุดห้า แอมป์นะครับ แล้วทีนี้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็น หกสิบ แอมป์แล้วก็ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ผมยกตัวอย่างแค่สี่ข้อนะครับ วิธีการดูนะครับ สมมุติว่าเรา ใช้นะครับ โหลด พิกัดนะครับกระแส สามสิบ แอมป์ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็มาดูเนี่ยครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทาบขึ้นไปนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะปลดที่เวลาเท่าไหร่ครับ ไม่ปลดวงจรนะครับเพราะว่า กราฟเนี่ยครับ มันจะชิดนะครับแต่ว่าไม่ชนนะครับ โอเคนะครับ สมมตินะครับว่า เกินขึ้นมานิดนึงเช่นสามสิบเอ็ดแอมป์อย่างเงี้ยครับ ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมจำนวนไม่ผิดนะครับหนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับขยับมานิดนึงนะครับ เนี่ยครับ ขยับขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วทีนี้นะครับเวลาในการปลดวงจรนะครับ เช่นเราใช้สามสิบเอ็ดแอมป์อย่างเงี้ย มันจะไม่ปลดทันทีนะครับก็คือมันจะหน่วงเวลาไว้ก่อนนะครับสะสมความร้อนของใบเมนทอนนะครับ เราเราเราจะเห็นได้ว่านะครับจากกราฟนะครับ circuit breaker เนี่ยครับ safety breaker เนี่ยจะปลดวงจรนะครับ มากกว่าสี่ชั่วโมงนะครับ โอเคนะครับ มากกว่าสี่ชั่วโมง แล้วทีนี้สมมุติว่า overload ไป ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือสามสิบเจ็ดแอมป์ก็คือกระแสไหลผ่าน circuit breaker สามสิบเจ็ดแอมป์นะครับซึ่ง circuit breaker เนี่ยสามสิบแอมป์นะครับพิกัดกระแส หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาดูที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เห็นไหมครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ แล้วก็ วัดกราฟขึ้นไปนะครับ จะมาชนยึดอ่า จะมาชนจุดนี้นะครับเนี่ยอ่า minimum ก่อนนะครับ minimum แล้วก็ดูข้างบนอีกเป็น maximum นะครับ เส้น curve maximum เนี่ยครับ เดี๋ยวผมเขียนก่อน มันจะมาชนจุดนี้นะครับ จุดนี้แล้วก็จุดแรกจะเป็นจุดนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะมาชนอ่ายี่สิบ sec แล้วก็ maximum จะเป็นสิบนาทีก็หมายความว่ายังไงครับ ก็หมายความว่า พิกัดกระแสนะครับสามสิบเจ็ดแอมป์ที่ไหลผ่านตัว safety breaker เนี่ย สามสิบเจ็ดแอมป์ อ่า safety breaker เนี่ยครับจะปลดวงจรนะครับจะปลดวงจรภายในยี่สิบวินาทีจนถึง อ่าสิบนาทีก็คือ มันจะปลดวงจรอยู่ระหว่างนี้นะครับใช้เวลาในการปลดวงจรยี่สิบวินาทีจนถึงสิบนาที โอเคไหมครับ
ก็ฮักคือ
มันจะไม่ปลดทันทีนะครับ ก็คือหน่วงเวลาไว้นะครับ สามสิบเจ็ด แอมป์ แล้วทีนี้สมมุติว่ามัน overload ไป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สอง เท่านะครับ ก็คือ สอง เท่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หกสิบ แอมป์ ก็คือมีกระแสไหลผ่านเบรกเกอร์เนี่ยครับ หกสิบ แอมป์ หกสิบ แอมป์ แล้วก็มาดู สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ จุดนี้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ลากขึ้นไปนะครับ มันจะมาเจอจุดตัดจุดจุดนี้นะครับ จุดตัดจุดนี้ จุดนี้นะครับ สอง sec เนี่ยครับ ประมาณสอง sec เนาะ ผมเอาเป็นสอง sec ก็แล้วกันนะครับ สอง sec แล้วก็ curve maximum นะครับ maximum จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบ ผมทำไปเป็นห้าสิบ sec ก็แล้วกันนะครับ ตีไปห้าสิบ sec ห้าสิบวินาทีนะครับ นี่ครับ จะได้จุดนี้นะครับ
ยังนะบ่ชัดเว้าไหมเรวัดหักไผเว้าไม่เดียว
เนี่ยครับ กระแสนะครับ overload นะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีกระแสไหลผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้ หกสิบ แอมป์นะครับ ก็คือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าตัวนี้กระแส สามสิบ แอมป์ ก็ สอง เท่าเป็น หกสิบ แอมป์ ก็จะเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ จะใช้ในเวลาในการปลดวงจรนะครับ curve max minimum เนี่ย จะใช้สอง สองวินาที แล้วก็ maximum ประมาณ ห้าสิบ วินาทีนะครับ ความหมายก็คือ ถ้ากระแสไหลผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้ หกสิบ แอมป์นะครับ เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ จะปลดวงจรนะครับ ใช้เวลาในการปลดวงจรเนี่ย อยู่ระหว่าง สอง วินาทีจนถึง ห้าสิบ วินาทีนะครับ ก็คือ มันจะสะสมความร้อนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ร้อนร้อนร้อนแล้วก็โกงตัวนะครับ ไปแตะชุดทิปนะครับ เบรกเกอร์ก็จะทิปนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ สอง อ่า สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เช่นกันนะครับ ก็ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ สี่ร้อย ก็ วาดกราฟขึ้นไปก็มาชนจุดนี้นะครับ ประมาณสาม เอ่อ สาม ศูนย์จุดสาม sec นะครับ ประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดสี่ sec นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ สี่ร้อย ก็ maximum ก็จะประมาณ ห้า sec นะครับ ห้า sec ห้า sec เห็นไหมครับ ห้า sec ก็คือถ้า overload สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือสี่เท่า ของพิกัด circuit breaker เนี่ยครับ circuit breaker จะปลดวงจรอยู่ระหว่างนะครับ สี่ วินาทีไปจนถึง ห้า วินาที เอ้ย ศูนย์จุดสี่ วินาที จนถึง ห้า วินาทีนะครับ ถึงจะปลดวงจรนะครับ
ขอบคุณค่ะเอาไปหนึ่งผลงานเพลงแรกกันละกันนะ
จากที่กล่าวมานะครับ
ส่งมอบ
เราจะสังเกตได้ว่านะครับ
เพลงเก่าๆนะ
สังเกตได้ว่า
ปลาร้าบุญลาภกันละกันนะ
ยิ่งพิกัดกระแสเกิน
แม่เจ้าภาพคุณพ่อเจ้าภาพกันละกัน
มาก ขึ้นเท่าใดนะครับ เวลาในการปลดวงจรก็จะน้อยลงเท่านั้นนะครับ
แนะนำใส่จองกันเจออะไรกันละกันนะ
ยิ่งพิกัดกระแสสูง เวลาในการปลดวงจรเนี่ยก็จะเร็วขึ้นนะครับ โอเคนะครับ
จ้างแบบกระทันหันนี้มานี่นะ
มันจะไม่
ปวดนะวันนี้
ส่วนมากนะครับ ที่เราเข้าใจทั่วไปก็คือ เกิน สามสิบ ปุ๊บ circuit breaker จะตัดวงจรทันที อันนั้นอันนั้นน่าจะเข้าใจผิดนะครับ โอเคนะครับ ก็เหมือนกันกับ พวก เอ็ม ซี บี นะครับ พวกนี้นะครับ จะมี curve เหมือนกัน ตอนนี้จะเป็นจะมีอยู่ประมาณ สามสี่ curve นะครับ curve Z curve B C D curve K นะครับ ประมาณ สี่ห้า curve นี่แหละนะครับ ถ้าจะไม่ผิด เดี๋ยวผมจะมาพูดในคลิปต่อไปนะครับ curve ของ เอ็ม ซี บี นะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ กับ curve นี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วทีนี้ มันจะไปสัมพันธ์กับอะไร ก็คือ ในการปลดวงจรของ Safety Breaker ตัวนี้นะครับ มันจะไปสัมพันธ์กับการเลือกขนาดของสายนะครับ
น้องรู้ตัวดี ตาก็ต้อง
มันจะไปสัมพันธ์กับการเลือกขนาดของสายนะครับ
แก้วตายังรักพี่
เรามาดูนะครับ ถ้าโอเคเดี๋ยวผม สมมติผมจะเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับ เปรียบเทียบอย่างนี้นะ ผมจะมีกราฟอยู่กราฟหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเวลานะครับ อันนี้เป็น I ก็คือกระแสนะครับ สมมติผม เลือกพิกัด ซี บี นะครับ ซี บี เท่ากับ สามสิบ แอมป์ เป็นโหลดที่ไม่รู้ อ่า เช่นเป็นปลั๊กไฟทั่วไปนะครับ ก็คือ ซี บี ออกจาก ซี บี มาเข้าปลั๊กเต้ารับนะครับ เต้ารับ เต้ารับนี่คือเราไม่รู้โหลดนะครับ และทีนี้เราเลือกอ่า สมมติว่าเราเลือกสายนะครับ บางคนบางคนบางช่างบางคนเนี่ย อาจจะ ไม่สนใจในเรื่องนี้นะก็คือ ใช้สายขนาดเท่าไหร่ก็ได้นะครับขอแค่ให้ไฟติดประมาณนี้นะครับ ก็คือมันมันไม่ได้นะครับอย่างนั้น สมมติว่าโหลดคุณโหลดโหลดประมาณ ยี่สิบห้า แอมป์นะครับโหลด ยี่สิบห้า แอมป์ ก็จะประมาณนี้ โหลดที่ใช้มามาต่อกับปลั๊กเนี่ยครับ สมมุติว่าเราใช้พิกัดกระแสของสายอยู่ระหว่างนี้ครับมันซึ่งมันเป็นการออกแบบที่ผิดนะครับ อันนี้คือเป็นสาย สมมติว่าผมให้เป็นสายเบอร์ X นะครับเบอร์ X นะครับ ขนาดสายเบอร์ X นะครับ ขนาดพิกัดกระแสสาย นะครับ สมมติว่าโหลด อันนี้เป็นเวลานะครับโหลด โหลดใช้อยู่ปกติ ยี่สิบห้า แอมป์วันใดวันหนึ่งนะครับมีเครื่องใช้ไฟใช้ไฟฟ้านะครับเพิ่มขึ้นมา ปุ๊บ แล้วทีนี้นะครับ กระแสมันจะพุ่งขึ้นมานะครับ พุ่งขึ้นมาบางทีถ้าถ้ามันพุ่งขึ้นมาปุ๊บ แล้วทีนี้นะครับ พิกัดกระแส ของสายนะครับ มันจะน้อยกว่าพิกัดกระแสของโหลดนะครับ เกิดอะไรเอ่อเกิดอะไรขึ้นครับทีนี้ พิกัดกระแส อยู่บนนะครับบน ซึ่งแน่นอนแหละ เซอร์กิตเบรกเกอร์จะไม่ปลดวงจรเนื่องจากว่าพิกัดไม่ถึง นะครับ นะครับพิกัดไม่ถึง มันจะไม่ปลดวงจร ส่งผลให้ อะไรครับ สายไฟเนี่ยร้อนครับร้อนเกิดอะไรขึ้นครับร้อน ไหม้สิครับทีนี้สายไฟไหม้ไหม้บ้านนะครับแค่นั้นนะครับ ในการออกออกแบบวงจรเราต้องอะไรครับ ต้องให้พิกัดกระแสของสายเนี่ยครับสูงกว่าพิกัดของเซอร์กิตเบรกเกอร์นะครับ โอเคไหมครับ พิกัดกระแสของสายสูงกว่าพิกัดของ เซอร์กิตเบรกเกอร์นะครับ ถ้าโหลดถ้าเพิ่มโหลดขึ้นมาอีกนะครับ เราเลือกขนาดสายตรงจุดนี้นะครับ นะครับเป็น เอ็กซ์ สอง นะครับ ผมให้พิกัดกระแสของสายเป็น เอ็กซ์ สอง นะครับเราเปลี่ยนสายใหม่นะครับ ถ้าโหลดวันใดวันหนึ่งเสียบโหลดเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ กระแสมันจะพุ่งขึ้นมาอีกนะครับ พุ่งขึ้นมานะครับ ถ้าพุ่งขึ้นมานิดนึงเหมือนที่ที่ผมกล่าวมานะครับ เซอร์กิตเบรกเกอร์นะครับจะปลดวงจรนะครับที่มากกว่า สี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าพุ่งขึ้นมานิดนึง เช่น สามสิบเอ็ด แอมป์อย่างเงี้ยครับ สามสิบสอง แอมป์อย่างเงี้ย มันจะใช้เวลาในการปลดวงจรนานนะครับ แล้วก็ ปลดวงจรนานปุ๊บเนี่ยครับ กระแสสายของเรายังสามารถทนรับพิกัดกระแสได้นะครับ โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ นี่ว่าถือว่าถูกต้องนะครับ อย่างนี้ ถ้าออกแบบต่ำกว่าพิกัด ซี บี นะครับ ถือว่าผิดนะครับ เตรียมตัวสร้างบ้านใหม่ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เทคนิคคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ควรคำนึงถึง การปลดวงจรของ เบรกเกอร์ด้วยนะครับ โอเค
ไทยบ้านเดินห่วงแกงนางฟ้า ป้าแป้งแต่งหน้าพ่อกระ
ก็
ไล่สูเช็คอินแล้วออกเส้น
ประมาณนี้นะครับ
นอเพิ่มไปโซค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ